แม่งอัพเว้น 4:30เพื่อนๆโคตรเหี้ยเลย ผมอยู่ time zone ผิดหรือเปล่าวะ <laughs> โอเคนะครับผมก็สวัสดีนะครับ ว่าจะงีบนอนสักหน่อยจริงผมก็งีบไปแล้วแหละตั้งแต่ตอนช่วงบ่าย 2:30นะครับ เว้นได้มาผมก็หลับไปประมาณช่วงชั่วโมงหนึ่งอะนะครับ แล้วก็ตื่นมาปรากฏว่าปวดคอนะนอนตกหมอนเพื่อนหมอนตั้งใหญ่นอนตกได้ไงก็ไม่รู้นะครับ เป็นเว้นจี้นะครับ ประจำวันอังคารที่ 13นั้นเพื่อนจี้ใหม่นะครับ ไม่มีจี้ดาวไม่มีจี้ทั้งสิ้นนะเพื่อนๆก็ ขอดู skill ซิ limited นะครับ กับธรรมดานี่เวอร์ชันมันต่างกันปะ บอร์ดกับดักเพชรนะครับ ความสามารถเนี่ยก็จะเป็น เมื่อ ตก landmark หรือก่อสร้างในโอกาส 46% ติดตั้งกับดักสปริง เมื่อตกพื้นที่ฝั่งตรงข้ามนะโอกาส 80% ยกเว้นขับทางไปยังพื้นที่ใกล้ที่สุดอ๋อ เป็นยกเว้น2ครั้งนะครับ แล้วก็มีโอกาส 100% ป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย เฮ้ยผมว่าไม่ใช่นะอันเนี้ยผมไปดูมาคร่าวๆแล้วนะครับ จากประกาศเนี่ยเหมือนจะ bug นะเพื่อนๆ 100% เนี่ยมันไม่ต้องเล่นแล้วนะครับ ตัวอื่นอะไอตัวแบบ debuff เนี่ยไม่ได้ใช้ละ นี่ไงเพื่อนจริงๆมันแค่ 60 นะครับ อันนี้ใครที่จะทำเว้นก็เอ้ยมันไม่ได้ 100% นะใจเย็นนะ ส่วน กระดาษสปริงเนี่ย 60 เนาะแล้วก็ยกเว้น 80 นะครับ ต่อมาครับเกาะร้างโล่ซูเปอร์นะครับ ก็จะเป็น โล่ซูเปอร์มาระหว่างเพื่อน โอกาสชาร์จโล่ซูเปอร์นะ 45% เพื่อน 2 ขั้นแล้วก็จะบวก 10% ไม่แสดงผลนะครับ แล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามย้ายทีโอกาสย้ายเป็นเกาะร้าง 2 ครั้ง อันนี้ดี ผมว่าเป็นเนเทพที่ มีประโยชน์ดีนะครับ ก็อาจจะทับกับจี้หรือตัวละครไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นทางเลือกที่ให้เล่นเยอะขึ้นนะ แล้วต่อมาครับ Early Bird นะครับเพื่อนๆ ก็จะเป็น ถ้าเราปิด กับดักนะครับ บอร์ดกับดักเพชรอะ เป็น Limited Edition เนี่ยก็จะเป็นหนีออกเกาะร้างหรือเปล่าอ๋อเป็นรับออฟ1อันเหรอ คือเราทำเว้นให้ได้ในวันนี้นะครับ แล้วก็ห้ามเกินเที่ยงคืนนั้นเพื่อนเพื่อนจะได้ออฟไป ประมาณนี้เพื่อนแล้วก็จะมีโกยเพชรเหมือนเดิมนะครับวันจันทร์พุธผมไม่ได้พูดถึงโกยเพชรเลยใช่ไหมเพราะว่าไม่น่าจะมีใครโกยนะสมัยนี้นะครับยกเว้นคนบ้าจริงๆนะ อ่ะนะครับ จี้ที่เข้ามาเนี่ยก็จะเป็นจี้ใหม่2จี้เนาะการตามหานะครับก็จะเป็น A กับ A มาแลกเป็น A บวกแล้วก็ A บวกไปแลกเป็นอันนี้อีกแล้วเพื่อนน่าเป็นสุ่มแพ็ค100ป่ะ อันนี้น่าสนใจนะเพื่อนเป็นโล่ซูเปอร์ด้วยนะครับผมคิดว่าเราน่าจะได้แบบใส่หมวกอย่างอื่นไปเล่นนะครับน่าสนใจน่าสนใจ อันนี้ก็ไม่แย่นะเพื่อนตายยากขึ้นนะครับป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายด้วยนะแล้วก็มีกับดักสปริงด้วย ส่วนจี้ที่กลับมาอีกครั้งนะครับก็จะเป็น2จี้นะครับบัตเซนกุหลาบต้องสาบกับป้องกันหุ่นไลกาปะ โอ้ยมีหลายจี้เลยดูดิ อ๋อ มีตุ๊กตาระเบิดของพิวด้วยนะครับเพื่อน <laughs> น้องน่ารักนะนี้ แล้วก็แพ็กพิทักษ์ดอกไม้สีรุ้งนะครับราชาถูกเนเทพบริการนะครับปืนหมัดหุ่นไลกา เกาะลอยฟ้ามรกตนะครับหมวกระเบิดไทเทเนียมหมวกหุ่นไลกาไทเทเนียมนะครับแล้วก็จะเป็นของอย่างอื่นทั่วไปเนาะ ส่วนอีเวนต์ DJ โบนัสนะครับ อันนี้จะเป็นรูปบาทสุ่มจังหวะของลิงนะครับเพื่อน ก็จะเป็นการสุ่มนะครับ อีเวนต์เล่นตามนี้เลยเพื่อนเห็นไหมจะได้เพชร จะได้เป็นแพ็คสติกเกอร์ด้วยนะครับ ก็มาลุ้นได้ นี่นะครับ รางวัลการเล่นนะครับ Tourism Line Triple ประมาณนี้เลย เวนนี้น่าจะเป็นแบบแพ็ค100ป่ะเพื่อน เดี๋ยวผมจะทำเวนนี้หน่อยละกันนะครับ เราแบบตัดซะหน่อยเพื่อนๆเห็นเพชรผมปะ เราเก็บเพชรมาได้ 27,000 นะครับ ก็ถือว่ามีเพชรพอสมควรนะ ส่วนแพ็คสติกเกอร์นะครับ เป็น1ดาว อ่ะ เปิดไปเลย ได้ Adobe นะครับ ผมไม่รู้มีหรือยังนะ น่าจะมีแล้วปะ เวนนี้กล่องจี้ธรรมดาน่าจะใช้ไม่ได้นะครับ นี่นะ เดี๋ยวผมเปิดดูกัน นี่ กล่องจี้ธรรมดาน่าจะ ถูกแบบดองไปอีกแล้วอ่ะเพื่อน ผมไม่รู้ผมดองมาทำไมอ่ะ ดูดิ เสียดายมากเลย บางคนดองมาก็หมดอายุไปนะครับ ส่วนใครที่เปิดไปเว้นก่อนหน้านี้ก็คุ้มไปนะครับ เว้นตอนที่แบบเป็นจี้ปกตินะ ไม่ใช่เป็นจี้100อ่ะ ก่อนหน้านี้นู่นอ่ะ ที่เหลือก็น่าจะไร้ค่านะ เอ้ย เดี๋ยวนะ อ๋อ มันออกในจี้ธรรมดาด้วยเหรอ เฮ้ย อย่างนี้ก็ กำลังจะบ่นเลยว่ามันไร้ค่านะ ไม่ไร้ค่าแล้วเพื่อน มันออกในจี้ธรรมดาด้วยนะครับ นึกว่ามันไม่ออกนะ ก็เป็นการเหมือนอารมณ์แบบสุ่มนี่ปะ สุ่มแบบ 50 กับสุ่มแบบ100ปะ ว่าไหนออกดีกันใช่ไหม มีเรทบอกปะ อันนี้เป็น flash sale นะครับเพื่อนๆ แล้วก็จะเป็น เป็นแบบ fix นะครับ แล้วก็จะเป็นแบบเลือกจี้ S บวก1จี้นะ เป็นจี้แบบ หมูหมาปลาไก่นั้นเพื่อน เป็นหลายๆอย่างนะครับ ส่วน rate อัตราการสุ่มนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเพื่อน ก็ถ้าเป็นพรีเมียมธรรมดาเนี่ยจะเป็น 2.5 นะครับ ถ้าเป็นพรีเมียมแบบ ซูเปอร์เนี่ย เป็นตั๋วธรรมดาเนี่ยจะเป็น 2.5 ถ้าเป็นแบบซูเปอร์เนี่ยจะเป็น 4.5 นะครับเพื่อน ไม่ใช่ 2.5 ดิ 2.250 เพื่อนนะครับ ก็ rate ต่างกันประมาณครึ่งหนึ่งอ่ะ 50-50 อ่ะครับเพื่อน ส่วนนี้ก็จะเป็นตั๋วแปรรูปแม่นยำกับรูปแบบสุ่ม 3,000 หินเพชรนะครับ อันนี้แพ็คสติกเกอร์นะ น่าสนใจครับ น่าซื้อนะ ก็ 35 บาทเพื่อนๆ ได้ไป 9 สติกเกอร์นะครับ ไปลุ้นเอา ตัวนี้ก็จะเป็น buff นะครับเพื่อนๆ ใครที่แบบว่าอยากจะ เล่น ลีดได้ง่ายก็สามารถมาสุ่มได้นะ ต่อมาครับจะเป็นตั๋วสุ่มจี้เครื่องรางสุดฮิตนะครับ คูณ1ถึงคูณ5นะ S บวกนะครับเพื่อนๆตามนี้เลยเป็นสุ่มนะ อันนี้ก็จะเป็นจี้เครื่องรางใหม่มีการันตี S ขายด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็น rate เกลือนะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นโอกาสที่จะได้รับจี้ limited นะฮะ อันนี้ใครที่ อยากจะลองก็สุ่มได้ครับ อันนี้เป็นแสงนะเพื่อน มีแสงฟื้นฟู มีแสงอะไรด้วยนะครับ ก็ไปจัดกันได้เช่นเดียวกัน อมดาวก็มีให้ซื้อนะเพื่อนไป2แพ็คจี้ ผมนึกว่ามันไร้ค่าเพื่อน ไม่ได้ไร้ค่านะ คือถือว่าดีเลย อย่างนี้ผมก็น่าจะเปิดจี้เครื่องรางได้อุ่นใจ ถ้าเราได้มาแบบเปิดจากลูกบาศก์ได้หรือว่าอะไรเงี้ยนะครับ ก็ เอามาลุ้นได้เลยนะครับ อ่ะต่อมาครับเดี๋ยวผมจะลอง สุ่มอันนี้ดู มาแพ็ค100ผมว่าแพ็ค100มันไม่ค่อยดีปะ ไม่ค่อยดีกว่าแพ็ค50เพราะว่ามันได้ S บ่อยนี่แหละ ผมจะลองสุ่มสัก 1,000 ก่อนแล้วกันนะเพื่อนๆแพ็ค100อ่ะ เราจะไปสุ่มแพ็คละ50นะครับ ก็มันออกแต่ S อ่ะเพื่อนดูดิอ่ะนะครับ ไม่รู้เท่าไหร่นะผมมีต้นคลิปเท่าไหร่นะครับไม่ได้นับนะเพื่อนๆก็สุ่มๆไปก่อน อ่ะเต็มแล้วนะครับเพื่อนๆไปเดียวเต็ม วันนี้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูด้วยแล้วกันนะครับเพื่อน rate อัตราการสุ่มก็บอกไปแล้วนะครับ ก็ทำให้ดูกันแบบสดๆไปเลยไม่มี A บวกนะ ผมน่าจะแลกเป็นจี้ใหม่ไม่ก็เป็นจี้โล่ซูเปอร์อ่ะเพื่อน แต่จริงใจก็อยากได้จี้โล่ซูเปอร์นะเพราะว่าจะมาเล่นกับตัวละครไนกี้จะเก่งขึ้นนะครับ เอ้ยเดี๋ยวนะแต่ไนกี้มันก็มีโล่ในตัวป่ะมันก็ทับกันมันก็รู้สึกแปลกๆไงไม่รู้อะตอนนั้นเป็นโล่ขาวผมก็ใช้ได้อะเพื่อน เดี๋ยวชั่งน้ำหนักดูก่อนแล้วกันครับว่าจะเอาจี้ไหนนะ อ่ะอันนี้จะเป็นการสุ่มแบบ50นะครับผมจะสุ่มสับ <laughs> สุ่มอะไรสุ่มสับกันนะครับเพื่อน สลับกันแบบว่า50 100 50 100อะไรเงี้ย100อาจจะเปลืองกว่านะเพื่อนมันหมดไวไงแต่เปอร์เซ็นต์มันสูงกว่า50เพื่อน50มัน2เปอร์อะดูดิ2เปอร์นี่ไม่เห็นเลยนะ โอ้โห แสงมันก็ไม่ต่างกันปะถามจริง ป้าเอ้ย ดูดิ แสงมันก็ไม่ต่างกันอ่ะเพื่อน โอ้โห ผมว่าทีละ100น่าจะมีสิทธิ์กว่าปะจริง อันนี้จากใจเลยนะสุ่ม50แล้วรู้สึกว่าทีละ100น่าจะมีสิทธิ์กว่าครับ อ่ะ ก็ได้ A บวกมา1อันนะครับ เดี๋ยวผมจะ skip time ตอนที่สุ่มคานากี้แล้วกัน มาครับเพื่อนๆ 2,000 เนี่ยเราได้ A บวกเนี่ยแค่2ชิ้นเองเพื่อนๆค่อนข้างเกลือนะ 2,000 เนี่ย คือผมมองว่ามันต้องได้ S แล้วอ่ะมันไม่งั้นมันปิดแพงแน่นอนอ่ะผมว่าเวนนี้ขั้นต่ำนะใครไม่มีเพชรเกิน 15,000อย่าหาทำนะครับไม่งั้นมันน่าจะหมดเยอะอะแต่ก็ขึ้นอยู่กับดวงนั่นแหละ โอ้โห ผมก็จะแบบ ไปห้ามเพื่อนๆทำไม่ได้เหมือนกันอ่ะมันขึ้นอยู่กับดวงเลยอ่ะ ดูดิ อะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว ไอทีละ100นี่ก็ไม่ต่างอะไรกันปะ ผมว่ามันก็ไม่ต่างอะไรกันอ่ะ โอ้โห อุ้ยยากจัด ยากจริงยากจริง มาเพื่อนๆผมว่าเราลองแบบ50ดีกว่านะ รู้สึกแบบทีละ100ผมสุ่มไป 1,000 ไม่ได้เลยอ่ะเพื่อนแม้แต่ A อันเดียวนะครับอ่ะ50ยังพอได้ลุ้นกว่าปะ Time skip 50มันน่าจะดีกว่าปะนี่ไงเพื่อนๆดูดิ เฮ้ยผมว่า50น่าจะพอแบบ โอเคอยู่นะดูดิ เราแบบ สุ่มแบบ 1,000 แบบไร้ค่าเพื่อนเว้ยเนี่ย ยากนะครับ ไอ้สุ่มทีละ100อ่ะของผมมันยากผมไม่รู้เพื่อนๆมาสุ่มทีละเท่าไหร่ออกดีเว้ย ดูดิเห็นปะเพื่อน50ดีกว่าปะ ใครไม่รู้ใครสุ่มอะไรออกดีนะแต่ผมคิดว่า50นะครับ มันเราเสียเพชรแบบ 1,000 ไปฟรีๆอ่ะเอ้ย 2,000 ไปฟรีๆแต่การสุ่ม 1,000 อ่ะเพื่อนๆเอ้ยสุ่มแพ็ค100อ่ะเพื่อน เฮ้ย50ออกรัวๆอยู่นะ เนี่ยดูดิเห็นปะเพื่อน คือคะแนน lucky เต็มรอบนึงอ่ะ 1,000 ใน50อ่ะออกดีกว่าแต่ผม skip ไปสุ่มคะแนน lucky ต่อก่อนแล้วกันครับแล้วมาครับเพื่อนๆผมไม่รู้ว่าได้กี่อันละเดี๋ยวเราไปลุยต่อนะครับ ก็เรามีอยู่ 27,000 นะครับ เปิดตั้งต้นเลยเดี๋ยวเราจะไปดูตอนที่เราเหลือแบบสัก 20,000 นั้นเพื่อน ว่าเราได้เท่าไหร่นะครับเพราะว่า 7,000 นะถ้าเราปิดในราคาเนี้ยถูกมากเลยนะ ดูดิ50ผมคิดว่าสุ่มแบบทีนึงแทบออกทีนึงว่าดูดิ 2.5% เพื่อนๆไอ้ 2.250 แต่ rate มันไม่ได้แย่แบบ 4% นะเพื่อน 4% แม่งแย่กว่าเฉยนะครับอันนี้อาจจะเป็นเพราะผมดวงดีกับ 2% ก็ได้นะ ขึ้นอยู่กับดวงของเพื่อนแล้วกันนะครับอีกรอบหนึ่งนะ อ่ะยังไง มาแล้วครับดูดิเห็นปะ เฮ้ยมันออกแบบง่ายเกินมากเนี้ย ผมไม่ได้คิดไปเองนะ ไอ้ที่ผมสุ่มแบบอย่างเงี้ยออกง่ายกว่า อ่ะเต็มอยู่แล้วครับเพื่อนเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่าเราได้กี่อันละ เนี่ยเราได้มาโอ้โหดูดิเยอะมากเลย แต่จากคะแนน lucky เนี่ยผมยังไม่ได้สักอันเลยนะครับเพื่อน เราได้ S 2อันแล้วปะ นี่ไงได้ S 2อันละ เอาวะเรามาได้เกือบครึ่งทางนะครับเกือบนะ ลากไปก่อนนะครับ อ่ะก็นะครับอีก3ชิ้นนะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเคลียร์คะแนน lucky แล้วก็เคลียร์ช่องจี้ไว้หนึ่งครับ มาครับเพื่อนๆเรามาต่อกันดีกว่านะ ก็ เราหมดไปประมาณ 5,000 แล้วนะครับเพื่อนๆตอนนี้ ไปลุยกัน 5,000 ได้ S 2ชิ้นอะถ้าเราแบบไม่เอา100เอ๊ะไม่เอา 2,000 ไปสุ่ม100เล่นอะ ผมว่าอาจจะปิดแล้วนะเอาตรงมาสุ่มทีละแบบ50น่ะ ออกง่ายกว่าอีก100มันทำมาหลอกเพชรชัดๆนะไอดีผมอะนะเพื่อนๆ เพื่อนอาจจะสุ่มแบบ100เพชรออกง่ายก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วกันนะครับว่าแบบเอ้ยสุ่ม100นะปิดไปแค่ 5,000 เองอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ แต่สำหรับผมคิดว่าน่าจะมีคนปิดแบบผมเยอะนะก็คือ50สุ่มแบบ50ถูกกว่าอะไรเงี้ย ไปครับลุยลุยลุย เต็มอีกละโคตรไวเลยผม skip time แบบ มาครับเพื่อนๆยังไม่ ยอมนะเราต้องไปต่อนะ เราต้องไปสุด โอเคมารัวๆเรามารัวๆหน่อยได้ไหมมาแบบทีๆเลยจะได้แบบปิดเว้น 7,000 อะไรเงี้ย แต่น่าจะยากนะผมคิดว่าน่าจะหมื่นขึ้นได้จี้เนี่ยไอจี้เว้นนะ เพราะว่า เราสุ่มแบบเสียไปอย่างที่ผมพูดอะเสียไปกับไอเนี่ย 1,000 ไป 2,000 ฟรีๆอะ 2,000 เพชรฟรีๆอะ ไปฮะลุยครับเพื่อนๆเห็นปะทุกการสุ่มเนี่ย50 100เพชรอะคือแบบ น่าจะมาแทบ1อันเลยนะ เนี่ยมาละ ไม่เปล่าโอ้โหบีล้วน ยังไงยังไม่มานะ ยังไม่มาเลยหลังๆเริ่มเงียบแล้วชมหน่อยชมหน่อยนี่คือเงียบเลย มาไหมไม่มา มาเถอะ โอเคไม่มานะ มาเถอะ แล้วมาครับเพื่อนๆมา ตัดต่อครับ ก็ หมดไปเท่าไหร่แล้วไม่รู้ช่างมันแล้วกัน เราน่าจะไปสู่ 8,000 แล้วตอนนี้ อ่ะครับมารัวๆดีๆ อือหือ อือหือ ยังไง โอเคโอ้โห มาเฉยเพื่อนๆผมนึกว่าไม่มาแล้วเมื่อกี้นะมีแสงมีทั้ง A บวกนะครับ มีแสง S อะไรเงี้ย แต่มันเป็น A อะเนาะด้วยความที่มันเป็น A ผมว่ามันออกง่ายกว่า A บวกนะครับ ยังไง ที่ผมเพิ่งขึ้น น่าจะหมดผมว่าเรท 10,000 อะไอดีผม 10,000 ก็ไม่แย่นะสำหรับผมคิดว่าน่าจะพอรับได้อยู่นะครับ 10,000 ไม่แย่นะ เราไปดูกันก่อนนะครับเท่าไหร่ละ น่าจะได้ S อีกสักชิ้นหนึ่งนะครับเพื่อนๆน่าจะมาได้เกินครึ่งทางละ เนี่ยได้ S มาละ2เอาไป3ชิ้น แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเคลียร์ช่องจี้แป๊บนึงนะครับ ในคะแนน lucky รอบนี้ไม่มีเลยเพื่อนไม่มีสักชิ้นเลย ผมคิดว่าเขาน่าจะใส่ S มาสักหน่อยนะ ใส่ S มาให้ลุ้นแบบเปอร์เซ็นต์สัก 0.1 อะไรเงี้ยเพื่อนๆถ้าเราแบบได้ S น่าจะตื่นเต้นนะครับ ขนาดผมขยายช่องจี้ 1,200 นะจี้ยังเต็มโคตรเร็วเลย เราสุ่มเถื่อนเกินนะอุ้ยไออีกอันนึงมา อีกอันนึงมาหน่อยได้ไหมไอตาปั๊มอะไอนี้มาบ่อยเกินไปละไอ กลมๆอะไรไม่รู้อะเพื่อนๆ มาโคตรบ่อยเลย ไอเนี้ย ล้อบอร์ดเนี่ยมาบ่อยเกิน ยังไง 10,000 จะปิดหรือเปล่าโหล้อบอร์ดอีกแล้ว ผมว่ามันน่าจะไม่ปิดเพราะว่าไอ้ล้อบอร์ดนี่แหละ เปอร์เซ็นต์มันเท่ากันนะครับ rate มันเลยดึงกันนั้นเพื่อน ต่อให้เพื่อนสุ่ม100มันก็ออกเท่ากันนะครับเราก็ต้องไปลุ้นว่าเราจะดวงดีอันไหนมากกันนะ มาแล้วครับเพื่อนๆเหลืออีกประมาณตั้ง10อันน่ะเพื่อน ที่ผมจะปิดเว้นนะครับก็ต้องภาวนาให้ไอ้เนี่ยนะครับ กระดาษสร้างกับดักเนี่ยออกรัวๆนะถ้าไม่ออกเนี่ยคือเราน่าจะหมดเกินหมื่นแน่นอนนะครับตอนนี้ ยังไงโอเคมารัวๆนะถือว่าดี มาอีกได้ปะขอแบบไม่ใช่ล้ออะ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ล้ออะเพื่อน นะฮะ ยังไง มาหรือเปล่า ขอเถอะ ที่ไม่ใช่ล้อ ล้ออีกแล้ว ตอนนี้น่าจะหมด 10,000 แล้วนะครับเพื่อนๆ ยังไม่ปิดเว้นเลยนะครับเพราะว่าล้อเข้ามารัวๆนะ โอเค time skip เราไป 10,000 แล้ว อ่ะขออนุญาตไปเคลียร์ต่อนะครับ สุ่มจนหมดก็ไม่มาจริงเพื่อนคะแนน lucky รอบนี้ ผมสุ่มไปแบบหลายรอบมากนะไอในการสุ่มรอบนี้เพราะว่าเราแบบสุ่มแบบเป็นหมื่นเพชรไงเพื่อนๆหมื่นเพชรมันได้คะแนน lucky เยอะนะครับ ประมาณแบบ10รอบได้ปะ น่าถึงไหมคลิปนี้ แต่คือ A ไม่มาเลยสักชิ้นหนึ่ง ตอนนี้โอกาสออก A บวกได้ปะนี่ไงโอเคมาแล้วกับดัก แบบ A บวกสักแบบ 0.5 S สัก 0.1 อะไรอย่างงี้เนาะน่าจะได้ลุ้นกันนี้นะผมว่านะ โอเคมารัวๆครับถือว่าดีครับอย่างนี้ สุ่ม50ง่ายกว่า100นะคลิปนี้โอ้โห พอแบบบ่นก็คือมารัวจริง เพชรเราจะตก โอ้โหเพชรเราแบบไหลไวมากเพื่อนเพิ่งเก็บมาได้นะ จะหมดอีกแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะว่าเราได้ครบหรือยังนะครับได้มาอีก6อัน ไอ้นี่ กระดาษ โอเคครับขาดอีกประมาณเท่าไหร่ ขาดอีก3ชิ้นไอ้2ชิ้นเพื่อนๆเราจะปิดเว้นละเดี๋ยวผมขออนุญาตไปสุ่มคาราลักกี้ก่อนละกันนะเผื่อมันจะมาสัก2ชิ้นเลยอะไรเงี้ยนะครับ ตอนนี้เราหมดไปทั้งหมดอ่ะ 11,000 แล้วครับเพื่อนๆผมจะเอาอ่ะตั๋วสุ่มจี้พรีเมียมดิผมจะให้แก้มือดิ มา โอเคครับ ยังไง300เพชรปิดเลยหรือเปล่า ตุ๊กตาแม่ลูกอ่อน โอเคยังไม่มี ยังไง โอ้โหไป50เพชรเถอะ ผมว่ามัน rate มันเหี้ยมเกินอ่ะ คืออย่างน้อย50เพชรมันเน้นจำนวนเนี่ยเน้นจำนวนแล้วผมคิดเปอร์เซ็นต์มันไม่ได้แบบ ต่ำตมแบบ1%อะไรเงี้ยมัน2.2ไงมันก็ยังแบบพอมีโอกาสออกใช่ไหมถึงแม้จะ4.5มันจะมีโอกาสออกเยอะกว่าใช่ไหมครับ แล้วเกมมัน delay อะไรก็ไม่รู้นะเพื่อนช่วงนี้เกมหน่วงๆนะเพราะว่ามันเพิ่งอัพนั่นแหละ มันอัพแบบ เกินเวลาไปนะครับก็เลยทำให้มีปัญหาในเรื่องของเซิร์ฟเวอร์นะคิดว่านะ เอาพอชมนิดหน่อยชมหน่อยไม่มาเลย50เพชร เอาละ ปีเตอร์โอ้โห บานปลายอ่ะผมสุ่มนี่แม่งเลยเพื่อนเอสแม่งเลย หมดไปเท่าไหร่นะ12,000แล้วตอนนั้นเพื่อน ไม่ปิดอ่ะไปสุ่ม100ดิ มาโอเค นะครับก็ปิดจนได้นั้นเพื่อนหมดไปประมาณ12,000อ่ะจี้หนึ่งก็ถามว่าแพงไหมพอรับได้อยู่นะไม่สำหรับผมมันไม่ค่อยแบบแพงมากจนถึงขั้นแบบแพงหูฉีกอ่ะ ถ้าสัก15,000เนี่ยผมว่าเกมมันแพงเกินไปละหมื่นประมาณหมื่นต้นๆน่ะผมว่าปิด10,000น่ะไม่แพงนะเพื่อนจี้หนึ่ง10,000อ่ะแต่ถ้าแบบจี้หนึ่งสัก 7-8 พันนี่ถือว่ากำไรแล้วนะครับถือว่าแบบ ค่อนข้างปิดน้อย แต่ถ้าแบบ12,000ขึ้นแบบผมเนี่ยถือว่า rate ปกตินะ rate มันค่อนข้างยากถ้าเราแบบ สุ่มแบบ50สุ่มแบบ100ด้วยสลับกันไปเนี่ยมันก็อาจจะดึง ไม่รู้ว่า rate มันดึงยังไงเพื่อนโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันได้ง่ายนะเพื่อนอดีหลักนะครับนานๆทีเอามาสุ่มให้ดูกันทีนึงนะครับก็ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับในการเก็บเพชรต่อเพื่อที่จะมาทำเบนซ์วันศุกร์นะครับไปแล้วครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ครับผม